ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ ก็ ชมพระศึกษาพระของ เอฟ ซี ที่ สะสมเนี่ยเล่นหาแค่ชอบนะครับส่งมาให้ผมในในการเลือกชมแล้วก็ เลือกเช่าสะสมแบ่งปันให้ท่านอื่นๆนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีพระอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น เอฟ ซี บางขุนเทียนท่านนี้นะครับ ส่งพระมาสองรอบนะครับมาสองกล่องแต่เป็นชื่อเดียวกันนะผมก็แกะ ออกรวมกันนะครับไม่แน่ใจว่ามีของท่านอื่นมาด้วยหรือเปล่านะครับ พระที่มา ก็มีราวๆสักเกือบห้าสิบองค์ นะครับ พระเกือบห้าสิบองค์เนี่ย มีแบบที่ผมเล่น อ่ามีแบบที่ผมเล่นอยู่พอดีนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มีเนื้อหามา สองสาม องค์ที่ให้ชมนะครับ อย่าง เทวดาแขนหักศอกอันนี้ไม่ใช่ สมเด็จ ที่ถึงยุคนะครับ อันนี้ไม่ใช่สมเด็จที่ถึงยุค มีพิมพ์ของ หลวงปู่หินทำออกมาด้วยนะครับของพิมพ์เทวดาแขนหักศอก แต่คร่าวๆวันนี้น่าจะได้ดูสาย โรงงานด้วยแล้วก็ดูพระเนื้อมัน นะครับดูพระเนื้อมัน เนี่ยเนื้อมันที่หลายๆคนก็อยากจะ หาไว้ไปศึกษาในราคา สิบยี่สิบ ลองดูครับเผื่อ <laughs> เผื่อหาได้นะครับ ที่ผมคิดว่าเช่าตามเพจนี่น่าจะ สองสามร้อย ขึ้นนะผ้าเนื้อมันนะครับยังไงก็ดูดีๆก่อนเช่าหานะครับ แบบนี้ตัวผมเห็นแล้วปล่อยผ่านเลยแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเห็น เห็นแล้วอาจจะเช่าเลยนะครับในราคา สามร้อย สามร้อยห้าสิบ แบบนี้ผมเห็นเยอะนะครับผมเห็นเยอะผมปล่อยผ่าน นะครับนี่คือเนื้อมันนะครับ ก่อนอื่นเลยขอไปดูสมเด็จ คือแจ้งก่อนครับว่าพระที่มานะครับอย่างห่อแบบนี้นะครับ ห่อมาแบบนี้นะ เอฟ ซี พี่ชายนะครับจากบางขุนเทียน ห่อพระมาแบบนี้แล้วก็พระเนี่ยอยู่ติดกับอีกองค์หนึ่งนะครับ ทำให้กระเทาะนะครับ ห่อแบบนี้ โอกาสพระหักค่อนข้างจะสูงครับ ถ้ามาอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอกาสที่กระเทาะเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ หรือไม่ก็ห่อใส่ทิชชู่นะครับห่อใส่ทิชชู่แล้วก็ ยัดใส่ในซองแบบนี้นะครับนี่ปลอดภัยนะครับไม่ค่อยเจอหักแต่ถ้ามาแบบไม่ได้ห่อใส่หักนะครับ มีชำรุดอยู่แต่ไม่รู้ว่าชำรุดมาก่อนหรือเปล่านะครับบางท่านก็จะเขียนมาว่าองค์นี้ชำรุดนะ แต่นี่ไม่แน่ใจว่าชำรุดไหมแต่แบบนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับองค์นี้ องค์นี้ชำรุดนะครับแต่ว่าเป็นผ้าที่ไม่ถึงยุคนะครับ หลวงปู่ภูนะฮะ ก็เป็นพระที่ไม่ถึงยุคนะครับที่ชำรุดนะครับ แต่ในตลับก็มีกระเทาะอยู่หนึ่งองค์นะครับก็คือ น่าจะเป็นไกเซอร์ของหลวงปู่ นาคหลวงปู่หินนะครับ องค์นี้เป็นพระดีแต่ว่า กระเทาะนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับองค์ที่ผม สนใจนะครับผมพาไปดูองค์ที่ผมสนใจนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมขอแจ้ง F อ่าข่าวสารนิดนึงครับ เอฟ ซี ที่ส่งพระในซอง อ่า ซองแรกเนี่ยส่งไปกรุงเทพนะครับ แล้วซองที่สองเนี่ยส่งมาโคราช ผมคิดว่าเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ เป็นเจ้าเดียวกัน ผมรอติดต่อกลับถึงจะแกะ กล่องที่ห่อที่สองนะครับ พระมาหาผมแต่เจ้าของพระไม่ติดต่อมา มีติดต่อมาครั้งหนึ่งผมก็ ฟังแกไม่รู้เรื่องนะคือแกน่าจะเป็นคนใต้หรือเปล่ายังไงเจ้าของพระติดต่อกลับมาหน่อยนะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจว่า อ่าเป็นคนใต้หรือเปล่าพอดีโทรมาแล้วก็ผมก็คุยแบบอาจจะ ไม่ไม่คุ้นสำเนียงครับผมก็เลยพี่ยังไงเดี๋ยว เหมือนไม่ชัดนะครับสัญญาณไม่ชัดผมว่าพี่โทรกลับมาใหม่หน่อยนะครับพอดีวันนี้มีมาอีกห่อหนึ่งนะครับ ห่อนี้มาโคราชนะครับ ติดต่อกลับมาก่อนนะครับถ้าเห็นคลิปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ ขอไปดูผ้าเลยนะครับคือ อาจจะให้ดูเนื้อของบางท่าน สะสมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ วัดปราสาทบุญยวาสปีศูนย์หกนะครับ เนื้อองค์นี้จะออก ไม่เชิงสีขาวแล้วนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยผ่านมา ก็น่าจะหกสิบปีแล้วนะครับ อันนี้ปีหกหกออกปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้เป็นถ้าพูดก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จากนี้ เส้นใต้หน้าตักเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับ คือเป็นเนื้อพระแท้แต่บางท่านบอกว่าเอ๊เนื้อพระแท้แต่ว่า ออกที่ไหนเนาะบางบางบางท่านก็ บางท่านที่เล่นประจำก็รู้ครับ แต่บางท่านที่ไม่ได้เล่นประจำจะไม่รู้ครับรู้แต่ว่าเป็นพระเนื้อแท้ แต่เป็นพระสูตรสมเด็จคล้ายๆกับบางขุนพรหม แต่เนื้อท่านจะไม่เก่ามาก อายุพระหกสิบปีนะครับ เป็นพระไม่ได้ลงกุ แต่เนื้อเนี่ยดู ต้องบอกว่าถ้าเป็น ถ้าเทียบนะก็คือจะเป็นทาง สูตรสายบางขุนพรหมนะครับ เนื้อเนื้อสูตรสมเด็จนะครับเนี่ยครับ องค์นี้จะออกไม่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 เชิงขาวนะครับแต่ว่าเชิงแบบ มีคราบไขเป็นสีออก อมเหลืองนิดๆนะอมเหลืองนิดๆแต่ถ้ามาแบบทำขึ้นมาใหม่ๆถ้าถ้าสร้างเสร็จใหม่ๆวันนั้นท่านจะสีขาวแต่พอผ่านไป ตอนนี้ก็หกสิบปีแล้วนะครับ ก็ได้คราบไขที่เป็นสีออกสีเหลืองมานิดๆนะครับ นี่หลายท่านก็เก็บครับพระก็มีความนิยมในการเช่าหาอยู่นะครับ เพราะว่าพิธีใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิธีใหญ่ เจ้าของพระอยู่บางขุนเทียนนะครับ ยังไงถ้าเห็นคลิปแล้วเดี๋ยวผมติดต่อไปครับติดต่อไปก็ หนึ่งองค์ที่สนใจนะครับก็คือ วัดปราสาท นะครับ ปีศูนย์หกนะครับ อันนี้ผมจะพาไปดูพระที่เนื้อดีก่อนนะครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็นโพหกนะครับอันนี้ไม่ไม่ถึงสมเด็จนะครับไม่ถึงสมเด็จ แต่เป็นพระแท้ นะครับ องค์นี้เลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับแต่ว่าต้องเอาออกจากเลี่ยมครับ เพราะไม่งั้นนี่พระจะค่อยๆลาน ตอนนี้อยู่ในกรอบน่าจะเกินยี่สิบปีนะดูดูจากดูจากกรอบนะผมว่าน่าจะเกิน ยี่สิบปี แต่ถ้าไปอีกหน่อยนี่รับรองว่า เนื้อลั่นแน่นอนครับ เนี่ยอันนี้ไม่ถึงยุคนะครับดูเนื้อเนี่ยเป็นผ้าเนื้อแท้นะครับเป็นผ้าเนื้อแท้ แต่ไม่ใช่ยุคสมเด็จนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ราวๆสัก เนื้อแบบนี้ก่อนหลวง ปู่นาคเนื้องานะครับ ก่อนหลวงปู่นาคเนื้องาอันนี้เนื้อท่านจะออกแบบ หนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มคล้ายๆเนื้อหลวงปู่หิน นี่นะครับคล้ายๆเนื้อหลวงปู่หินวัดระฆังช่วงสองสี่แปดห้านะครับ อองค์นี้ก็เป็นพระดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสอบถามไปอีกหนึ่งองค์นะครับวัดปราสาทแล้วก็ ปกโพหก อ่ะแล้วก็ที่เป็นพระถึงยุคนะที่ผมมองเห็นอยู่ก็มีแค่ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้นะครับ พิมพ์ค่อนข้างจะโยนิดๆนะครับ โยนิดๆก็ตาม การกด ของท่านนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระเนื้องานะครับเป็นพระเนื้องาเนื้อ แข็งแทบจะเป็นหินแล้ว นี่ผมให้ดูชัดๆครับ ถ้าใครไปเจอนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะให้แบบ เห็นภาพชัดเจนขึ้น ก็แนะนำให้ดูทาง โทรศัพท์ได้ เออไม่ใช่ ดูทางทีวีนะครับ ดู อ่า YouTube ผ่านทางทีวี ภาพที่ท่านจะเห็น อาจจะ โดดเด่นกว่า ในโทรศัพท์นะครับ องค์นี้ลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปิดทอง องค์นี้สะสมได้นะครับ องค์นี้สะสมได้ผม จะสอบถามราคาไปนะครับ มา ห้าสิบกว่า องค์ นะครับ มีแบบที่ผมไปได้ อยู่ ถึงยุคนะ มีแบบที่ถึงยุคที่ผมเล่นเนี่ย แค่องค์เดียวคือองค์นี้นะครับ พระที่สะสมแค่ชอบของอ่าพี่ท่านน่ะ ผมชอบแค่หนึ่งองค์นอกนั้น ผมปล่อยผ่านเลยนะครับ ปล่อยผ่านเลยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่า มีแบบไหนบ้าง อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังครับ คือจะมีคล้ายๆกับ เนื้อนะครับ เนื้อที่แบบติดติดเกินมานะครับ อันนี้แบบ อ่ะดูง่ายดูง่ายครับ นี่ผมให้ดูผิวก่อนนิดนึง ให้ดูผิวด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้คราบไขนะครับ คราบไข พื้นผิว อันนี้เป็นพระ ที่ถึงยุคนะครับ อันนี้เป็นพระถึงยุค อันนี้เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ให้ดูผิวพรรณของท่านนะครับ มวลสารจะเป็นจุดแดงเล็กๆนะครับ ขององค์นี้ มือสั่น อันนี้ผิวด้านหน้านะครับ อันนี้คือผิวด้านหน้า นี่จะมีคราบของ คราบไขการใช้นะครับ องค์นี้มีคราบไขการใช้ คุมขององค์พระอยู่นะครับ รวมทั้งคราบ ลงรักปิดทองเดิมนะครับ แต่พระเนี่ยคือเนื้องานะครับ พระคือเนื้องา เนื้อแข็ง นะครับ ล่าสุดที่ได้มานั้นจะเป็นเนื้อแบบออกปูนเพชรนะครับสีขาว อ่ะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้องา สีออก คล้ำน้ำตาลนิดๆนะครับ อ่ะ องค์นี้ ผมเช่านะครับองค์นี้ผมรับนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ดูลักษณะของ แขนของท่านนะครับตรงนี้แทบจะ ขาดนะครับ แขนของท่านเล็กเล็กจนจะขาด นะครับ เหมือนทรงแขนแบบ ชี้ขึ้นไปเนี่ย ชี้ขึ้นไปแบบกว้างนะชี้ขึ้นไปกว้าง จะไม่เหมือนกับที่แบบ พิมพ์แบบ ทั่วๆไปที่เคยเห็นนะครับ ลักษณะการชี้ออกออกไปของแขนเนี่ยค่อนข้างจะชี้ออกไปกว้าง แล้วก็ตรงนี้จะก็คือจะแบบ แทบจะขาดเลยนะแต่เห็นนะครับก็คือยัง เล็กๆเรียวๆอยู่ เนี่ยเล็กเรียวนะครับแทบจะขาดนะครับคือตรงนี้จะเล็กมาก นะครับ นี่คือทรงแขนของท่านนะ แบบสง่านะครับทรงสง่าแต่ว่าซุ้มเนี่ยอาจจะก็จะมีแบบโยโย่เข้าบ้างนะครับ เนี่ยช่วงที่เริ่มต้นของซุ้มเนี่ย เหมือนโยเข้ามาด้านในนะครับ น่าจะเกิดจากการสัมผัสหรือการกดหรือเปล่านะครับเนี่ยโยแล้วก็แบบ องค์ท่านไม่ได้แบบว่าโอ้ลม อ่าดูนะครับถ้าถ้าเทียบกับพิมพ์ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย พิมพ์ที่ทำขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะ แบบ โค้งซุ้มเนี่ยโค้งแล้วก็คล้ายๆกับเสมอกันสวยนะ เห็นไหมครับความแตกต่าง ของของอ่าองค์พระนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็เป็นพระที่ทำขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่คนละเนื้อนะครับ ถ้าให้ดูองค์นี้กับองค์นี้นะครับเนื้อค่อนข้างจะ แตกต่างนะครับองค์นี้คือผมส่องสายโรงงานให้ดูก่อนนะครับ อันนี้พื้นผิวสายโรงงานที่ทำขึ้นมา ครับ แล้วถ้า เลื่อนมาหาขององค์ที่ผมแบบ สะสมรับเข้านะครับ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกัน อองค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ดูเนื้อเหลือง แต่ไม่ใช่นะครับ คือถ้าอันนี้คือผิดเนื้ออยู่นะครับอันนี้คือผิดเนื้ออยู่ มีที่ผมสนใจเนี่ยก็คือสามองค์นะครับผมขอราคาไปสามองค์นะครับ เอฟ ซี อ่า บางขุนเทียนนะครับ องค์อื่นเดี๋ยวผมพาไปดูครับก็ ดูง่ายดูง่ายหมายความว่า เป็นพระที่ไม่ได้เล่นหาเลยอย่างสมเด็จ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์ขาโต๊ะแบบนี้นะครับ เก๊ออกมาเยอะนะครับเนื้อแบบคราบด้านหน้าเป็นสีเขียวๆนะครับเนื้อเป็นเนื้อสมเด็จเนี่ยปล่อยผ่านเลยครับไม่มี นะครับเป็นพระทำขึ้นมานะครับ เจดีย์ปกโพแบบนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับอันนี้ก็ยังไม่เก่านะครับ อันนี้คือผมให้ดูคร่าวๆครับแบบนี้ยังไม่ใช่นะครับแบบนี้ยังไม่ใช่ นี่ผมให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ดูตามหรือเจ้าของพระดูตามนะครับ องค์ที่ผมไม่ได้รับนะครับ แบบนี้ ไม่ได้เล่นนะครับเนื้อแบบนี้ คือเนื้อที่ทำหลอกขึ้นมาคล้ายๆเนื้อ งาเนื้อหนึบนะแต่ว่าแบบนี้ไม่ใช่นะครับดูดีๆ องค์นี้จะเห็นเรื่อยๆครับจะเห็นเรื่อยๆ แบบนี้ก็เป็นที่อื่นนะอันนี้ไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับอันนี้เห็นไหม คืออันนี้ เห็นเป็นแบบ ลักษณะเป็นข้างข้างหลังเป็นก้างปลานะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว นะครับ พิมพ์จอมพลอันนี้ก็น่าจะช่วง น่าจะเป็นหลวงปู่ หินหรือหลวงปู่นาคนะที่ ทำแบบพิมพ์นี้ขึ้นมาช่วงช่วงรห้าก็มีครับแต่ว่าเนื้อนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ นี่ผมปล่อยผ่านอย่างเดียวนี่นี่ อ่า บางขุนพรหมกุใหม่นะครับกุกันขึ้นมานะอันนี้นะ ดูดีๆนะครับ อันนี้พระไม่ได้เก่ามากนะครับสะสมได้แต่ว่า ต่างวัด องค์นี้ออกช่วงรห้านะครับ อ่าสะสมได้นะครับอย่างแต่ตัวผมดูเป็นบางองค์นะครับผมเช่าเป็นบางองค์นะองค์นี้ผมยังไม่ได้เช่านะครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่ทำขึ้นมานะครับผมยังไม่ได้สะสมนะครับ หลวงปู่เผือก นะครับ อันนี้ผมยังไม่รับนะครับเนื้อยังไม่ใช่แบบที่ผมเล่นนะครับ อ่าผมให้ดูไปทีละองค์นะครับอันนี้ผมผ่านนะครับผมขอปล่อยผ่าน อันนี้ร้อยปีนะครับผิดเนื้อนะครับมีไข่ปลาก็จริงนะครับแต่ว่าเนื้อท่านไม่ใช่หนึ่งร้อยปีนะครับ เนื้อไม่ใช่หนึ่งร้อยปีนะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้สะสมครับ เป็นพระช่วงรห้านะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพระทำเก่านะครับเห็นไหมเห็นคราบ คราบนี้คราบดำนะทำเป็นคราบกุนะครับอันนี้เป็นพระอบมานะครับ พระอบพระอบ ผ่านอย่างเดียวครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับ นะที่ผมเปิดให้ดูก็คือมีที่ผมไปได้แค่สามองค์ครับที่เป็นพระ สายสมเด็จนะครับที่น่าสะสมนะครับ นอกนั้นนี่ ต่างวัดบ้าง พระใหม่บ้างแล้วก็พระทำขึ้นมาหลอกนี่เนื้อเหลืองแบบนี้ ทำขึ้นมาหลอกนะครับหลักๆแล้วดูดีๆนะครับ เจ็ดชั้นแบบนี้ก็ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ผมไปเร็วนะอันนี้คือนอกนั้นเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันนี้คือเป็นพระดีเก้าชั้น อันนี้พระดีนะครับ อันนี้พระดีสะสมได้ด้วยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับ อ่าสะสมได้อันนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่า เป็นของที่ไหนนะครับเป็นพระแท้นะครับเจ้าของพระ นะครับ อันนี้ก็เป็นพระใหม่พระดีนะครับ โอ้นอกนั้นนี่จับไม่ได้เลย <laughs> ผมจับไม่ได้เลยนะครับ อย่างปกโพนะครับอันนี้มีทั้งถึงยุคปู่นาคเอ้ยถึงถึงยุคกับของปู่นาคแต่อันนี้ไม่ใช่ทั้งคู่ นะครับอันนี้เป็นพระทำขึ้นมานะครับ ขอไปทีละองค์ครับของเจ้าของพระนะครับจะได้ดูไปพร้อมๆกัน นะแบบนี้ผมไปไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ เห็น น่าจะเป็นช่วงรอห้านะครับ อันนี้ก็เก้าชั้นสะสมได้ นะครับ อันนี้ปล่อยผ่าน อันนี้ไม่ใช่นะครับ องค์นี้ปล่อยผ่าน องค์นี้ไม่ใช่นะครับ องค์นี้ใช่นะครับ อันนี้เทวดาแขนหักศอก อันนี้ปล่อยผ่านนะครับ องค์นี้ผ้าใหม่นะครับ ต่างวัด องค์นี้พระทำเรียนขึ้นมานะครับอันนี้พระทำเรียนขึ้นมาปล่อยผ่านนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพระ อันนี้น่าจะ ต่างวัดนะครับอันนี้น่าจะต่างวัดเป็นพระเนื้อดีนะครับเป็นพระเนื้อดี อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้องค์นี้กับองค์นี้คล้ายๆกันนะครับ แต่แค่ เนื้อจะเหลืองกับไม่เหลืองเท่านั้นเองนะครับ เส้นได้นะครับมีเส้นได้กี่องค์นะผมลองเรียงให้ดูครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับ แบบนี้ปล่อยผ่านเลยนะครับเส้นได้แบบนี้ นี่คือแบบพยายามทำมาให้หลงนะครับ หลงเช่านะครับสองสามร้อย ปล่อยผ่านนะครับ รูปเหมือน รอสี่อ่ะอันนี้ก็ยังไม่รับนะครับแต่ผมก็รับเป็นบางองค์นะครับรับเป็นบางเนื้อ เนื้อไหนที่แบบดูง่ายผมก็รับนะครับ แต่ถ้าเนื้อไหนที่ดูยาก นะแบบว่าเอ๊ะยังไม่ใช่ ผมก็ปล่อยผ่านก่อนสังคติเห็นไหมครับกับองค์ที่ผมได้มาต่างกัน คะแนนไม่ใช่นะครับ อันนี้สะสมได้ต่างวัด อันนี้ผมยังไม่รับนะครับปล่อยผ่าน อ่ะปล่อยผ่านนะครับ อันนี้ ยังไม่รับนะครับ ปล่อยผ่าน อันนี้คือขอบล่างฟันหนูนะครับ อันนี้ต่างวัดนะครับ เนื้อดีต่างวัด พระไม่เก่ามาก ห้าสิบองค์ไปเร็วนิดนึงครับ อันนี้ บางคนพรม กุใหม่ไม่ใช่นะครับ เนื้อคล้ายๆกับ หลวงพ่อกวยที่ทำมาหลอกนะเนื้อคล้ายๆแบบเดียวกันกับหลวงพ่อกวยที่ทำเนื้อมาหลอกนะครับ อันนี้ปล่อยผ่านนะครับ อันนี้ก็แจ้งไปแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ถนัดนะครับ อันนี้สะสมได้นะผมให้สะสมนะครับ อันนี้ปล่อยผ่านนะครับ อันนี้ปล่อยผ่านนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ปกโพอันนี้เป็นของพิมพ์วัดระฆังแต่ว่าเนื้อองค์นี้ไม่ใช่วัดระฆังนะครับ อกคุดนะครับ ปล่อยผ่านนะครับ อันนี้กับองค์นี้ก็ผ่านนะครับผ่าน อันนี้พระต่างวัดนะครับ พระต่างวัดพระเนื้อแท้นะครับ สะสมได้นะครับ อันนี้กับองค์นี้คล้ายกันนะครับ อันนี้กับองค์นี้คือคล้ายกันคือพระธรรมมา วันนะคือต่าง วันนะแทบจะเหมือนกันอะ มีคราบขาวคราบเขียวนะครับ ภาพเขียวให้เห็น ว่าทำเป็นเก่านะครับ แต่เราก็หลง อ่ะ สามชั้น อันนี้เนื้อไม่เก่า ซุ้มระฆัง อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ยังไม่ใช่ คะแนนสะสมได้นะครับ ถุงนี้ยังไม่ได้นะครับ อันนี้สะสมได้นะครับ เป็น ไกเซอร์นะครับ พิมพ์โบราณนะครับ แต่ว่าเป็นของหลวงปู่หินหลวงปู่นาคนี่แหละครับ อันนี้เก้าชั้นยังไม่ได้เช่าหา สมเด็จอรหัง อันนี้พระใหม่พระยุคหลังสะสมได้ โอเคนะครับพี่ของ เอฟ ซี บางขุนเทียนนะครับ ก็ ปราสาทพิมพ์ใหญ่ปีศูนย์หก วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ปกโพ หกนะครับ โอเค นะครับเอ๊ มันคลิปนี้ไม่มีประมูลพระนะครับ ขอบคุณมากครับ